ครับผมจังหวะนี้ผมก็ว่าพอแล้วล่ะครับ น่าจะเปื่อยแล้วนะครับ อืมปิดเลย อู้ฟดลุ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  โอ้ ครับผมสวัสดีครับพบกับชาแนลวันบ้านคือเก่าครับ กะห่างหายไปประมาณสามอาทิตย์นะครับสามอาทิตย์บ่ได้เฮ็ดคลิปลงนะครับก็สิบ่เห็นนะครับ กะเทิงติดธุระนะครับติดธุระนำ บ่สบายนำนะครับสามอาทิตย์กว่า ก็อยู่ในห้องคือเก่าครับบ่ได้ไปไสครับ ในห้องคือเก่าหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ กะมื้อนี้ได้ไก่มาครับได้ไก่ เป็นตัวมานะครับ เป็นไก่พันธุ์นะครับ ไก่พันธุ์เนื้อนี่แหละไปไก่พันธุ์ไข่ สิเอามาหนึ่งนะครับหนึ่งแต่ว่าเฮ็ดเป็นตัวครับที่เอาออกมาคล้ายๆกับหมกหม้อไก่นะครับ ข้าวเหนียว หนึ่งอยู่ครับข้าวเหนียว นี่ เดี๋ยวสิมาหมักเครื่องรอนะครับ หมักเครื่องรอไว้รอข้าวสุกพอดีนะครับ อืม โอ้เห็นบ่น้อนี่ ไก่ครับ พอดีครับตัวละร้อยครับ นี่ก็เครื่องครับตำไปเรียบร้อยแล้ว กระเทียมนะครับกระเทียมพริกตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็อ่า ไอ้พริกไทยนะครับพริกไทยดำนะครับ เครื่องกะทิ ตักยัดใส่เลยครับ อันนี้ผมก็ยัดใส่แน่แล้วล่ะนะครับยัดใส่แน่แล้ว ลืมนะครับลืมข้าวว่าจะไทยนะครับ แต่ที่ออกประมาณนี้ครับยัดใส่เป็นหลายเติบแล้วนะครับ พวกที่เหลือนี่ก็ที่ เอาไปใส่กระทะครับ ไว้ใส่กระทะตอนใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวมันที่เขาเครื่องที่บ่มาข้างนอกนะครับ ที่ยัดเครื่องใส่แต่ข้างในไว้นะครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งอีกทีครับ เดี๋ยวรอเขาสุกแป๊บนึงครับ ครับผมจังหวะนี้ก็เริ่มเลยครับบาดนี้ ขั้นแรกใส่น้ำก่อนครับ แล้วขวดหนึ่งก็ติบ่พอครับ ประมาณนี้ครับ ใส่เครื่องที่เหลือนะครับ น้ำปลาหยอดหน่อยนึงครับ สูตรผม ใส่ปลาร้านะครับ หยอดจากน้อย ตอนนี้น้ำยังไม่ทันเดือดนะครับ แต่ว่า เราสามารถ ใส่ไก่ได้เลยครับ บ่คาวครับสูตรนี้ อันนี้เป็น ตีนครับตีนไก่ ที่ประมาณนี้ครับ ผงชูรสนะครับ ใส่หลายเสียบหลาย ประมาณนี้ครับ ปิดฝาไปครับ พอดีหม้อเลยนะครับ ครับผมจังหวะนี้ผมก็ว่าพอแล้วล่ะครับ น่าจะเปื่อยแล้วนะครับ อืมปิดเลย อู้ฟดลุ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  โอ้ตักออกได้ปะเนาะ ความซะละ อืม อือ เป็นตัวครับ คัก เดี๋ยวถ้วยนี้ใช้น้ำครับ โอ้ เอาล่ะครับก็จะประมาณนี้ครับไปครับกินข้าวน้ำกันบาดนี้ ครับผมบัดนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ น้ำซุปก็ สุดยอดครับเข้มข้นขนาดน้ำซุปเนี่ย อันนี้เป็นแก้วครับแก้วพริกป่นนะครับ แต่ว่าใส่น้ำนี่เนาะจักหน่อยนะครับ ใส่น้ำซุป <coughs> น้ำซุปหมกหม้อไก่ โอ้เป็นตะเผ็ดเด้อ ใส่พริกไทยไปห่อละสิบบาทนะครับบักอย่างหลายเลย น้ำจิ้มครับกับข้าวเหนียวครับเตรียมกล้องข้าวเหนียวควร เขาอ่อนดีขนาด ปิดไว้จักหน่อยครับ มาครับบัดนี้ หิวแล้วจากโมงแล้วพูดนี่ สิบโมง นะครับ หอมข้าวไหม้ครับ ชิมน้ำก่อน <coughs> โอ้ เครื่องสุดยอดเลย <coughs> โอ้ลงคอ ลงขาครับโอ้ เปื่อยอยู่เลย <coughs> อืม แก้วนี่นี่ ใส่กับถือกับพริกไทยครับ เผ็ดบางอย่างครับ อืม ดีดใส่ตา กับเปื่อยดีขนาด อืม ลมพัดประตู ปีกครับ คนน้ำซุปจะหน่อยเดี๋ยวมันชุ่มๆครับ อืม ปิดฝาของเขาไว้ครับ ลมพัด อืม อู้ ก้อนหิน ก้อนหินติดมาน้ำเขา อืม นะครับ ขาตัว โอ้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  ฝนที่ตกอีกแล้วครับลมมาแห้งเลยนะ เมื่อวานก็ตกครับตกหน่อยนึงจำมันนี่บางช่วงนี่ตกแห้งอยู่ ปิดประตูกันนะครับ ห้องอยู่ข้างล่างครับ เปิดประตูห้องไว้ ลมพัดขี้ดินเข้าห้อง อืม เด็ดด้วยกันครับ ถ้าเป็นไก่พันธุ์เราต้องใส่เครื่องหลายๆครับ ตะไคร้ใบมะกรูด ที่สำคัญพริกไทยนะครับ ใส่เข้าไปเลย แต่มันรสชาติจะจัดไปนะครับ เพราะว่าเนื้อไก่พันธุ์มันจืด เบิกข้าวสามปั้นแล้ว อ๋อ มัน ส่วนปีกครับ <coughs> ฉีกออกมาเลยบ่ใส่มีด มันเปื่อย โอ้ มัน เละไปแล้ว ฝนตกแล้วครับ น้าปลา เขตน้าปลานะครับชลบุรี ได้ยินเสียงฝนแล้ว อืมก็เป็นสั้นๆว่ะ จากขาผมครับ อ๋อ อื้อ เบิ่งครับ <coughs> อืม อืมสุดยอดเลย อืม หลุดเลยครับ โอ้ เละหมดแล้วปาก ตกแห้งแล้วฝน อาจจะได้ยินเสียงสังกะสีนะครับ เพราะหน้าห้องเป็นสังกะสี ตกให้เย็นๆนะ ฮ้อนเบิดมือนะ ขาตุยครับ ใส่น้ำซุปมันก่อน เผ็ด อืม กระดูกอ่อนครับ เผ็ดขนาด เครื่องบกพริกเครื่องพริกไทยครับ ทื่นใส่ทื่นใส่ ย่านตะรสบจัด อิ่มแล้วครับบาดนี้ บ่เบิดดอก <coughs> ตัวละร้อยนะครับไก่ มื้อแลงมาแล้วครับจะได้กินเที่ยนึงนะครับ เที่ยงเราบ่กินดอกเที่ยง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ยนะครับ เดินด่วนที่ลงคลิปเที่ยนึงนะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์ บางเสาร์ก็ไม่ได้หยุดนะครับ กดเข้าไปเบิ่งนะครับเข้าไปติดตามทางน้ำเนี่ยนะครับ ช่องใหม่นะครับ ก็ได้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ